ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครูแบงค์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับจะเป็นการทบทวนนะครับ ทบทวนในเรื่องของอาณาจักรสุโขทัย นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่านะครับ มาดูจุดประสงค์ก่อนดีกว่าเนาะจุดประสงค์นะครับในการเรียนเรื่องนี้ในการทบทวนเรื่องนี้นะครับ ก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยได้นั่นเอง นะครับสำหรับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทบทวนในเรื่องราวของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เรามาดูก่อนว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มเรียนเรื่อง อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะครับสำหรับเรื่อง หลักๆที่เราเรียนไปนะครับ จากตั้งแต่เราเริ่มเรียนอาณาจักรสุโขทัยเนี่ย จะประกอบไปด้วย3หัวเรื่องใหญ่นะครับ ก็คือเรื่องแรกนะครับคือพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย นะเรื่องที่2คือ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะครับ แล้วก็เรื่องที่3ก็คือภูมิปัญญาไทยสมัยสุโขทัย นะครับ ประวัติศาสตร์ตอนสุโขทัยเนี่ยเราจะเรียนอยู่3เรื่องหลักๆนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสรุปนะครับมาทบทวนเนื้อหาของเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เราไปดูเนื้อหากันเลยนะครับสำหรับเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยในวันนี้นะครับจะประกอบไปด้วย3เรื่องย่อยด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ก็คือเรื่องที่1การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย นะครับ เรื่องที่2พระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย นะและเรื่องที่3คือลักษณะการปกครองในสมัยสุโขทัย นะครับ วันนี้เราสรุปเราทบทวน3เรื่องนะครับ ในเรื่องของพัฒนาการ ของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ดังนี้เนาะการสถาปนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็การปกครองในสมัยสุโขทัยนั่นเอง นะครับ เรามาดูที่เรื่องแรกนะครับ การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ครูให้เรียนดูแผนที่ก่อน นะครับ รูปภาพนี้คือแผนที่แสดงอาณาจักรสุโขทัยนะครับ สมัยพ่อขุนรามคำแหง มหาราชนะครับ ถ้าเรียนวิชาสังคมแล้วเราลองมาเรียนที่วิชาประวัติศาสตร์ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ครูให้นักเรียนวาดรูปแผนที่ประเทศไทยใช่ไหมครับ แล้วแบ่งเขตเป็นภูมิภาคเนาะนักเรียนดูรูปภาพนี้นักเรียนก็จะรู้เลยว่ารูปภาพนี้คือแผนที่ประเทศไทยในปัจจุบัน แต่การแบ่งเขตการแบ่งภาคการแบ่งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป ในยุคสมัยปัจจุบันนะครับ เพราะนี่คือแผนที่ที่แสดงถึง ประวัติของสุโขทัยสมัยสุโขทัยนะครับเขาบอกว่าส่วนที่เป็นสุโขทัยนะครับก็จะเป็นส่วนที่มีสีเหลือง นะครับนี่สุโขทัย นะครับอันนี้คือดินแดนของสุโขทัย เห็นไหม นะครับแตกต่างกันนะครับแต่รูปร่างลักษณะคือแผนที่ประเทศไทยในปัจจุบันนั่นเองนะครับอันนี้คือ ศูนย์กลางของสุโขทัยนะครับอันนี้คือแผนที่ของสุโขทัยเนาะนักเรียนดูไว้นะครับเมื่อเราไปดูในแผนที่ในปัจจุบันเราก็จะมองออกว่าส่วนไหนที่เป็น สุโขทัยในอดีตนะครับปัจจุบันคือที่ใดแต่บางส่วนของสุโขทัยในอดีตนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของต่างประเทศด้วยเช่นหงสาวดีอะไรพวกนี้ นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของสุโขทัยก็จริงแต่ปัจจุบันเป็น ดินแดนเขตอยู่ทางประเทศพม่านั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนมาดูเขาบอกว่า <clears throat> อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมีศูนย์กลางอำนาจอยู่บริเวณภาคกลางตอนบนของดินแดนไทยนะครับย้อนกลับเห็นไหมมีศูนย์กลางอยู่ที่ ภาคกลางแต่อยู่ทางตอนบนนะครับของดินแดนไทยในปัจจุบัน นะครับ2นะครับมีพัฒนาการเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ราว2ศตวรรษ นะครับจึงถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยา นะครับสุโขทัยนะครับรุ่งเรืองอยู่2ศตวรรษนะครับศตวรรษนี่ กี่ปีเอ่ยจำได้ไหมเราเรียนเรื่องทศวรรษศตวรรษแล้วก็สหัสวรรษเนาะทศวรรษเนี่ยมีเวลา10ปีใช่ไหมครับศตวรรษ100ปีสหัสวรรษ 1,000 ปีดังนั้น สุโขทัยนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ราว200ปีนะครับแล้วก็ถูกรวมเข้ากันกับอาณาจักรอยุธยานั่นเอง เนาะต่อมานะครับอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเคยมีกษัตริย์ปกครองนะครับมาก่อนพ่อขุนศรีอินทราทิต เนาะเราเคยเรียนนะครับครูสอนไปแล้วว่า พระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะครับของสุโขทัยคือ พ่อขุนศรีอินทราทิตแต่ก่อนหน้านี้นะครับสุโขทัยก็เคยมีกษัตริย์ปกครองเหมือนกัน แต่เขาไม่นับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกเนาะนะครับเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวกัน นะครับ เรื่องราวของราชวงศ์นะครับก่อนและเรื่องของพ่อขุนผาเมืองนะครับกับพ่อขุนบางกลางหาวร่วมมือกันขับไล่เขมรเนี่ยที่มายึดครองเมืองสุโขทัยเนี่ยปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึก นะครับศิลาจารึกวัดศรีชุมนะครับจังหวัดสุโขทัย รู้ได้ไงว่าก่อนพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยมีกษัตริย์ปกครองมาก่อน นะครับก็รู้จาก ศิลาจารึกที่เกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนั่นเอง นะครับมีการจดบันทึกแต่ไม่มีหลักฐานอื่นๆนะครับอันนี้คือหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือที่แสดงชัดเจนมากที่สุดนั่นเองนะครับ เมืองสุโขทัยนะครับเดิม ดูนะเมืองสุโขทัยเดิมนะครับมีพ่อขุนศรีนาวนำถุมแห่งราชวงศ์ศรีนาวนำถุมเป็นกษัตริย์ นะครับอันนี้ก่อนพ่อขุนศรีอินทราทิตเนาะพ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยมีพระโอรสพระนามว่าพ่อขุนผาเมืองนะครับครองราชย์อยู่ที่เมืองราชนะครับในปีพ.ศ. 1792 พ่อขุนศรีนาวนำถุมเนี่ยเสด็จสวรรคตเนาะ ขอมสบาดโขลงนะครับลำพงเนี่ยซึ่งเป็นเขมรง่ายๆเลยเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุมเสด็จสวรรคตเขมรก็เลยเข้ามายึดสุโขทัยไว้ นะครับตอนนี้สุโขทัยตกเป็นของเขมร นะครับ ต่อมานะครับพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนผาเมืองกับพระสหายคือพ่อขุนบางกลางหาว นะครับได้รวมกำลังกันนะครับ ขับไล่เขมรออกไปจากเมืองสุโขทัย นะครับพ่อขุนผาเมืองเนี่ยจึงอภิเษกนะครับพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นครองราชย์ปกครองเมืองสุโขทัย นะครับทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับถือเป็นต้นราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัย เนาะนะครับเราจะเจอคำถาม ประมาณนี้เนาะ พ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยมีพระนามเดิมว่าอะไร นะครับจำไว้นะพ่อขุนบางกลางหาวคือพระนามเดิมของพ่อขุนศรีอินทราทิต นะครับพ่อขุนศรีอินทราทิตกับพ่อขุนบางกลางหาวคือคนคนเดียวกัน นะครับเวลาเจอคำถามในข้อสอบก็ พยายามจำให้ได้ นะครับ วิชาประวัติศาสตร์ส่วนมากจะเน้นความจำเป็นหลักเนาะ ต่อมานะครับเรื่องที่2นะครับพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยเพราะครูเนี่ยสอนไปแค่3คนกับพระมหากษัตริย์ที่อยู่ในกรุงสุโขทัยนะครับเรื่องราวที่เราเรียนไปแล้วก็จะมี พ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็ พระมหาธรรมราชาที่1ลิไทย นะครับแต่ใน ราชวงศ์พระร่วงในอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยไม่ได้มีพระมหากษัตริย์เพียงแค่3พระองค์ นะครับยังมีพระมหากษัตริย์พระองค์อื่นๆกันอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูลำดับรายชื่อและก็ลำดับ พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์กัน นะครับ พระมหากษัตริย์นะครับที่ปกครองอาณาจักรสุโขทัยนะครับราชวงศ์พระร่วงเนี่ยมีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด9พระองค์นะครับมี9พระองค์เนาะแต่เราเรียนเรื่องบุคคลสำคัญเรียนไปแค่3เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักที่เหลือนะครับ นักเรียนมาดู อันนี้คือแผนภาพนะครับพระมหากษัตริย์ทั้ง9พระองค์ในที่นี้มี5นะครับเพจนี้มี5นะครับเริ่มที่พ.ศ.
1892 ถึงเท่าไหร่เนี่ยไม่ปรากฏ นะครับเป็น พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 1 พ่อขุนศรีอินทราทิต นะครับต่อมาในพ.ศ. เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไม่ปรากฏจนถึงปีพ.ศ. 1822 นะครับเป็นพ่อขุนบานเมือง เนาะต่อมาพ.ศ. 1822 ไปจนถึง 1841 นะครับ พระมหากษัตริย์ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะครับต่อ มานะครับพ.ศ. 1841 ไปจนถึงพ.ศ. 1866 ก็คือพระยาเลอไทย นะครับและก็พ.ศ. 1866 จนถึง 1890 นะครับก็คือพระยาหัวนำถุมนะครับอันนี้ก็คือลำดับพระมหากษัตริย์ 5 พระองค์แรก นะครับต่อมานะครับพระองค์ที่ 6 นะครับพ.ศ. 1890 ไปจนถึงพ.ศ. 1911 นะพระมหาธรรมราชาที่ 1นะครับหรือว่าลิไทย ต่อมาพ.ศ. 1911 ไปจนถึงพ.ศ. 1942 นะเป็นพระมหาธรรมราชาที่ 2นะครับต่อมาพ.ศ. 1943 ไปจนถึง 1962 นะครับเป็นพระมหาธรรมราชาที่ 3นะครับไสลือไทยนะครับและพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายในราชวงศ์พระร่วง นะครับตั้งแต่พ.ศ. 1962 ไปจนถึง 1981 ก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 4 หรือบรมปาลถือว่าเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายในราชวงศ์พระร่วงและเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายของ สุโขทัยนะครับแล้วก็จะถูก สุโขทัยเนี่ยก็ถูกรวมเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับกรุงศรีอยุธยานั่นเอง นะครับ ตัวอย่างพระมหากษัตริย์ที่เรารู้จักกันในราชวงศ์พระร่วงในอาณาจักรสุโขทัยนะครับก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะครับในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองสูงสุด ทรงขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวางนะครับหลังจากพระองค์เสด็จสวรรคตแล้วสุโขทัยก็เสื่อมอำนาจลง นะครับต่อมานะครับพระองค์ตัวอย่างเนาะตัวอย่างพระองค์ที่2คือพระมหาธรรมราชาที่1หรือลิไทยเนี่ยทรงพยายามสร้างความมั่นคงให้อาณาจักรสุโขทัยด้วยการรวบรวมเมืองต่างๆเข้ามาในอาณาจักร แต่ก็ไม่กว้างเท่ากับสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองครับอันนี้ก็คือตัวอย่างพระมหากษัตริย์นะครับสำคัญสำคัญเนาะที่เราเคยเรียนไปนะครับ จำไว้นะครับว่า พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์พระร่วงในอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมีทั้งหมด9พระองค์ นะครับ ต่อมานะครับเรื่องสุดท้าย เรามาดูลักษณะการปกครองนะครับในสมัยสุโขทัย นะครับการปกครองในสมัยสุโขทัยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ช่วง นะครับช่วงแรกก็คือการปกครองใน การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้นแล้วก็การปกครองในช่วงสมัยสุโขทัยตอนปลายนะครับเริ่มแรกแล้วก็ตอนปลายแบ่งออกเป็น2ช่วงเนาะเรามาดูในการปกครองนะครับในสมัยสุโขทัยตอนต้น นะครับในช่วงสมัย สุโขทัยตอนต้นเนี่ยปกครองแบบพ่อปกครองลูก นะครับพ่อปกครองลูก ผู้ปกครองมีความใกล้ชิดกับราษฎรก็คือพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความใกล้ชิดกับประชาชนมาก นะครับใครเดือดร้อนก็มาเรียกนะครับสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้ที่ประตูวังได้นะครับเหมือนในรูปนะครับพระมหากษัตริย์เนี่ยจะทรงไต่สวนคดีความด้วยความยุติธรรมด้วยพระองค์เอง นะครับในสมัยสุโขทัยตอนต้นเนี่ยใครที่เกิดความเดือดร้อนนะครับก็มาสั่นกระดิ่งเนี่ยเหมือนในรูปที่ครูมีให้เนี่ยแล้วพระมหากษัตริย์เนี่ยจะออกมาตัดสินด้วยความยุติธรรม พระมหากษัตริย์ออกมาตัดสินเองนะครับการปกครองแบบนี้เรียกว่าพ่อปกครองลูกนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างกระดิ่งเนาะ ต่อไปนะครับการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนปลาย นะครับเริ่มตั้งแต่สมัยพระมหาธรรมราชาที่1นะครับหรือว่าลิไทย นะครับในช่วงนี้นะครับทรง พระมหาธรรมราชานะครับที่1เนี่ยทรงนำหลักธรรมทาง พระพุทธศาสนาเข้ามานะครับเข้ามาในการปกครองนะครับเรียกว่าการปกครองแบบธรรมราชาโดยพระมหากษัตริย์ ทรงอยู่ในฐานะพระราชาผู้ทรงธรรม นะครับปกครองด้วย ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมนั่นเอง นะครับ สุดท้ายนะครับการมอบหมายงาน วันนี้นะครับเราสรุปไป3เรื่อง นะครับในเรื่องของพัฒนาการของสมัยสุโขทัยนะครับสำหรับงานวันนี้ นะครับครูให้นักเรียนทำแผนที่ความคิดนะครับสรุปเกี่ยวกับพัฒนาการของสุโขทัยทั้ง3เรื่องที่ครูสรุปให้นะครับ เช่นนะครับพัฒนาการของสุโขทัยนะครับมี3ด้านมีอะไรบ้างนะครับด้านการสถาปนานะครับพระมหากษัตริย์แล้วก็การปกครองเมื่อ ได้ทั้ง3ด้านแล้วให้นักเรียนสรุปแต่ละด้านเช่นการสถาปนาเนี่ยเริ่มจากอะไรเป็นมาอย่างไงนะครับพระมหากษัตริย์มีกี่พระองค์ไม่ต้องเขียนพระนามก็ได้เขียนแค่ พระมหากษัตริย์พระองค์แรกกับพระองค์สุดท้ายก็ได้หรือใครที่ขยันก็เขียนทั้ง9พระองค์เลยก็ได้นะครับและสุดท้ายการปกครองแบ่งออกเป็นตอนต้นเป็นยังไงตอนปลายเป็นยังไง นะครับทำมาให้เรียบร้อยตกแต่งนะครับระบายสีได้หรือ ใครที่ไม่มีกระดาษก็สามารถทำลงใน สมุดได้เช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายนะครับจุดนี้สำคัญนะครับชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ นะครับ ถ้านักเรียนไม่เขียนมานะครับครูไม่สามารถ รับรู้ได้ว่างานชิ้นนี้เป็นของใคร นะครับครูบอกทุกครั้งเนาะใครที่ไม่เขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับข้อมูลส่วนนี้มาครูจะถือว่านักเรียนยังไม่ส่งงาน นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยแล้วก็ ส่งเข้ามาในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะครับสำหรับครูแบงค์แล้วก็วิชา ประวัติศาสตร์ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาทบทวนในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ